สวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้ก็มาพบ กับวรรณคดีมีเรื่องอีก อี พี หนึ่งนะครับ วันนี้เป็น อี พี ที่ สี่ นะครับ อี พี ที่สี่ วันนี้จะไม่พูดถึงขุนช้างขุนแผนนะครับ วันนี้ขอยก เอาวรรณคดีเอกอีกเรื่องหนึ่งของไทยนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นวรรณคดีสมัยต้นรัตนอ่าไม่ใช่ เป็นวรรณคดีสมัยต้นกรุงศรีอยุธยานะครับ สมัยกรุงศรีอยุธยาตอนต้นเลยมี ความสัมพันธ์พิเศษระหว่างความเป็นวรรณคดีภาคกลางกับวรรณคดี เหนือนะครับ ซึ่งเหตุการณ์ของเรื่องนี้เกิดขึ้นที่เมืองทางเมืองเหนือสันนิษฐานก็ว่าเป็นเมืองแพร่อย่างนี้นะครับ นั่นก็คือวรรณคดีเรื่อง ลิลิตพระ ลอครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงฉาก อีโรติกเหมือนเดิมนะครับบทอัศจรรย์ในวรรณคดีเรื่องลิศพระลอที่ผมยกเรื่องนี้ขึ้นมาเพราะว่าเรื่องนี้ไม่ธรรมดาครับ ถ้าให้จัดอันดับนะครับ ผมก็อยากจะจัดวรรณคดีเรื่องลิลิตพระลอเนี่ย ที่มีฉากอีโรติกนะครับ ติดอันดับ top ห้าเลยนะครับ top ห้าของวรรณคดีที่มีฉากอีโรติกเด็ดสระตีที่สุดหนึ่งในห้าเรื่องของประเทศไทยสำหรับผมนะครับ เพราะเวลาอ่านแล้วมันโอ้ไม่ธรรมดาแสดงว่าคนสมัยก่อนเนี่ย ก็มีรสรักที่ น่าสนุกเหมือนกันนะครับเราอาจ เมื่อก่อนนะผมเชื่อตามคำพูดบอกบอกเล่าๆสอนๆกันมานะคนสมัยก่อนเขาไม่จูบกันหรอก เพราะว่าอะไรเพราะว่าไม่ได้แปรงฟันเพราะว่า กินหมากปากปากแดงปากดำอะไรอย่างนี้นะครับแต่พอมาอ่านวรรณคดีสมัยโบราณนะครับตั้งย้อนหลังไปตั้ง ถ้าเป็นกรุงศรีอยุธยานะก็สี่ร้อยสิบเจ็ดปีนะครับย้อนหลังไปต้นต้นก็สัก สองถึงสามร้อย ปีรวมกับรัตนโกสินทร์รวมกับกรุงธนบุรีอีกนะครับรัตนโกสินทร์ก็ สองร้อยถึงสามร้อย ปีละ รวมแล้วหลายร้อยปีก่อนเขาก็มีการ คิสกันแล้วนะครับอ่าเดี๋ยววันนี้เรามาดูกันนะครับว่าในวรรณคดีเรื่อง ลิลิตพระลอนะครับซึ่งเป็นวรรณคดีที่แต่งขึ้นโดยกวีที่ยังไม่ไม่ปรากฏชื่อนะครับ อ่าจะมีฉากรักอันดุเด็ดเผ็ดมันแค่ไหนนะครับวันนี้ผมจะตัดฉากไปเลยนะครับไม่พูดถึงต้นเรื่องนะครับพระลอหนีออกมาจากเมืองนะครับอ๋อไม่ใช่ออกมาจากเมืองเพราะว่าโดนเสน่ห์จากพระเพื่อนพระแพงนะครับปู่เจ้าสมิงพรายทำเสน่ห์ให้สุดท้ายโดข้ามแม่น้ำกาหลงมานะครับตายก็มีก็มีเป็นไรช่างหัวมันนะครับเพราะอยากได้ผู้หญิงมากนะครับ ก็เลยข้ามแม่น้ำกาหลงมาแล้วก็ปู่เจ้าส่งไก่นะครับไก่ฟ้าพยานลอนะครับไก่ฟ้ามา มา ล่อนะครับให้พระลอกับนายแก้วนายขวัญที่เป็นพี่เลี้ยงของพระลอนะครับ ตามเข้าไปจนถึงสวนนะครับแล้ว ก่อนที่จะพูดถึงฉาก ของพระเพื่อนพระแพงเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า ระหว่างพี่เลี้ยงกับพี่เลี้ยงจัดกันนะครับมันจะเด็ดสระติขนาดไหนเพราะว่าอะไรเพราะจัดกันในน้ำเลยนะครับในสระบัวนะครับ เมื่อมาเจอกันนะครับนาง รื่นนางโรยนะครับที่รู้อยู่แล้วว่าจะต้องมี แก๊งพะลอเนี่ยมานี่แน่นอนเพราะเขาวางแผนไว้ล่วงหน้านะครับก็เลยออกไปรับนะครับ พอมาถึงนะครับนางโรยนางเรียกด้วยคำงาม ขวัญอ่อนดังขวัญกามยั่วแย้ม ใบบัวหนันหนาตามกันลอดใบไปนาหอมกลิ่นบัวรสแก้มกลิ่นแก้มไกลบัว นางโรยนางเรื่อนนางโรยพี่เลี้ยงของพระเพื่อนพระแพงนะครับ ก็เรียก ทั้งในแก้วในขวัญมาหานะครับ นางเรียกด้วยคำงามเนาะขวัญมานี่สิขวัญนะฮะ ใบบัวบางค่าขอบใจบัวโอ้ใบบัวบางค่าคือทั้งสองอะ ลงไปในน้ำนะครับลงไปน้ำไปในสระบัวนะครับที่อยู่ในสวนหลวงเนาะดอกดังจะหัวรัวเรียกเต้าโอ้ยหัวรัวเรียกเต้า ดูใบบัวนะครับดอกบัวเนี่ยเหมือนกับเต้านมเลยนะเชยชมพิรมชัวสมทราบบัวนา ถนัดดังเรียมชมเจ้าพี่เล่นกับตนนี่ก็ลงไปชวนกันเล่น เล่นบัวนะครับของกันและกัน อยู่ในน้ำนะครับ มาดูกัน บัวนมบัวเนตรหน้าบัวบาน บัวกลิ่นขจรหอมหวานรสเร้าบัวสมรละลุงลานใจบ่านี้นา บัวบาดงามจวบเท้าเกศแก้วงามจริงก็ชมความงามของบัวนะครับ สวยนะครับเวลาเขาเปรียบดอกบัวเนี่ยอย่าลืมนะครับเขาเปรียบดอกบัวเหมือนกับถันของผู้หญิงหรือนมของผู้หญิงนะ โกมุตกาเมศแก้วโกมลพี่เอ๋ยนี่ประเภทของดอกบัวต่างๆเนาะดอกบัวโกมุตดอกบัวกาเมศนะครับโกมลก็เป็นประเภทดอกบัวอีกอันหนึ่งนะครับหอมกลิ่นจงกลกลกลิ่นแก้วโอ้จงกลก็เป็นดอกบัวอีกประเภทหนึ่งนะครับกลแปลว่าเหมือนนะเหมือนกลิ่นแบบกลิ่นดอกแก้วเลยนะครับดอกแก้วที่หอมดอกแก้วสีขาวๆนะครับ จงกามินีปนรสร่วมกันนาก็เหมือนกันนะครับ จงกอบอย่ารู้แคล้วก่อเกื้อกรีธากรีธาก็คือการเล่นกันนะครับเล่นกันอยู่ในน้ำนะครับ สนุกบัวซ้อนดอกบัวพระพี่นาปลาช่อนปลาไซ ปลาไซพระดอกไม้ สลิดโพตะเพียนพระกันชื่นชมนารวนเพรียกแนมหลิ่งไส้เหยื่อย่ามฟูมฟองคือ เขาพูดถึงฝูงปลาในสระบัวนะครับฝูงปลาแต่อย่าลืมว่าเวลาเขาเปรียบอวัยวะชายนะครับก็เปรียบเป็นปลานะครับที่ลงไปเล่นในสระน้ำของน้องนั้นนะครับ โดยเฉพาะถ้าเป็นปลาช่อนปลาสวายปลาอะไรเงี้ยก็คือสัญลักษณ์ของเพศชายนั่นเองนะครับ สนุกข้างนี้แนบจอมใจพี่เอ๋ยสองสนุกกันในฝ่ายนั้นทำขวัญสนุกใดจักดุดนี้เลยหนีซอกซอนซ้ำหั่นเชิดชูเทียมลงเขา คุยกันเนาะโอ้โหทั้ง สนุกกันอยู่ในสระน้ำไม่มีอะไรสนุกเท่า จัดกันในสระหรอกนะก็พูดกันแบบนี้นะครับ อ่า นี่คือจัดกันในสระน้ำนะครับเสร็จแล้วอะไรต่อครับ เสร็จแล้วครับโอ้ สงสนุกน้ำแล้วกลับสนุกบกเล่านาเล่นกันอยู่ในน้ำแล้วก็ขึ้นมาจัดอยู่บนบกต่อนะครับสองร่วมใจกันยกย่างขึ้นพากันขึ้นไปทั้งสองสองขึ้นสองคู่นะครับสองคู่นางรื่นนางรวยในแก้วนางขวัญนะครับโฟซัมเลยนะครับ ขึ้นพลางกอดกับอกพลางจูบโอ้โหกอดกันแล้วก็จูบกันด้วยนะครับเห็นไหมมีจุมพิษมีจูบกันเรียบร้อยนะครับสนุกดินฟ้าฟื้นเฟื่องฟุ้งฟองกามโอ้โหแบบไม่อายดินฟ้าเลยครับ เออสนุกกันเลยทีเดียวนะครับ เฟื่องฟุ้งแปลว่าอะไรก็สนุกอ่ะ เต็มไปด้วยฟองกามอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ไปคิดเอาเองแปลว่าอะไรนะครับเดี๋ยวมากกว่านี้มันจะ สิบแปดบวกไปนะครับ ก็จัดกันจนจนเสร็จทั้งสี่คนนะครับ ต่อไปนะครับพอ เรียบร้อยแล้วเกิดอะไรขึ้นครับถึงจะมาบอกเจ้านายครับถึงจะ พากันไปหาเจ้านายนะครับสองนางนำแขกขึ้นเรือนสวนพาขึ้นไปบนเรือนนะครับปัดฟูกปูอาจชวนชื่นชู ปัดฟูกปัดอาสนะที่นั่งต่างๆให้พระลอนั่งนะครับสองสมภาสสองสวนสองเสพสองรดีรถรู้เล่พร้อมเพรียงกัน พากันขึ้นจาก สระบัวนะครับแล้วมาปูครับนำแขกขึ้นมาบนเรือนปัดฟูกปัดอาจชวนชู้นะครับขึ้นมาสมภาสสมภาสแปลว่า make love นะครับแปลว่า make love คือ จัดกันนะครับ สองเสพสองฤดีรถรู้เล่พร้อมเพรียงกันทั้งสองคู่ก็จัดกันบนเรือนนั้นนะครับเสร็จสองสมภาสแล้วคนกามสองอ่อนสองโอนถามชื่อชู้ พอเสร็จกันแล้วนะครับทั้งสองสองสองคู่นะครับเลยสองอ่อนสองโอนถามชื่อชู้พี่ ชื่ออะไรอ่ะ <laughs> นะครับถามชื่อกันหลังจากเสร็จสมอารมณ์หมายเรียบร้อยแล้วนะครับสองมาแต่ใดนามใดบอกราพ่อให้แก่สองเผื่อรู้ชื่อรู้เมืองสอง ไม่บอกให้ชาวเมืองสองทั้งสองคนนี้รู้หน่อยสิว่าพี่ทั้งสองคนอ่ะชื่ออะไรเหรอเออ มามาแต่ใดด้วยมาจากไหนอ่ะชื่ออะไรนะครับตรงนี้ตัวเองรู้อยู่แล้วนะครับว่ามาจากเมืองไหนนะครับก็ได้กันเสร็จค่อยถามชื่อนะครับ อ่าต่อไปนะครับ พอรู้แล้วโอเคก็เลยพา พระลอนะครับเข้ามาพบกับพระเพื่อนพระแพง พระลอทั้งพระพระลอกับพระเพื่อนพระแพงเมื่อเห็นกันนะครับโอ้โห ชื่นชมความงามของกันและกันนะครับงามยงงามยิ่งแม้แมนมาแต่งลือคืองามจริงอ่ะงามสุดๆเลยแมนก็คือเทวดานะเหมือนเทวดาลงมาแต่งเลยนะครับโฉมระทวยทอตาแหล่งล่าสมนักบานีนาสารบานีนาสดก็สดโออาอาโอเอาใจคือชมความงามน่ะแบบ ไม่ไม่ไม่เหมือนใครอ่ะแบบหล่อมากอ่ะเออพระเพื่อนพระแพงเห็นพระหล่อโอ้หล่อมากเลยครับ ต่อไปนะครับ เมื่อเห็นกันแล้วเกิดอะไรขึ้นครับโอ้โห แรงรักแรงราคะร้อนรนไหม ยงยิ่งเปลวไฟฟอนหมื่นไหม อ๋อไม่ใช่ แรงรักแรงรากแรงรักแรงรากร้อนรนสมรยงยิ่งเปลวไฟฟอนหมื่นไหม ก็คือความรักเนี่ยมัน ความรักแรงแรงรักแรงราคะนะครับความความอยากทั้งหลายนี่นะครับมันเผาไหม้จิตใจหมดเลยนะครับยงยิ่งเปลวไฟฟอนหมื่นไหม้มันยิ่งกว่าไฟแบบหมื่นฟาเรนไฮต์นะครับเปลี่ยนหมื่นฟาเรนไฮต์มันไหม้เลยนะครับ มนเทียนปิ่นภูธรเป็นที่ยำนา แม้กระทั่งพระมหากษัตริย์นะที่เป็นแบบ ผู้ปกครองบ้านเมืองเป็นปิ่นของโลกใบนี้นะครับเป็นผู้ยิ่งใหญ่เนี่ยข่มขืนใจไว้ได้เพื่อตั้งภักดีก็ยังข่มขืนใจไว้ ยากนะครับ ข่มขืนใจไว้ยากนะครับ ทีนี้พอเจอกันเสร็จนะครับก็อาบน้ำแต่ง แต่งเนื้อแต่งตัวเรียบร้อยเนาะก็ พากัน พระเพื่อนพระแพงนะครับก็ เข้าพาพระหล่อเข้าไปอยู่ในห้องนะครับสามคนนะครับทั้งสี่คนนางรื่นนางโรยนายแก้วนายขวัญก็ ออกไปนะครับก็ไม่เป็นกอขอคอเนาะ ทีนี้ก็จะเป็นฉากทรีซัมนะครับสามคน จัดกันอยู่บนเตียงเดียวกันนะครับ เห็นไหมสมัยก่อนไม่ธรรมดานะครับสมัย พระลอต้นอยุธยานะครับไม่ธรรมดานะเราอย่าคิดว่าเราไปเรียนแบบฝรั่งนะครับผมว่าฝรั่งไม่แน่อาจจะมาเรียนแบบเรานะครับ ดูนะครับในบทนี้นะครับสามกษัตริย์แก่นส่วนสามกษัตริย์แก่นท้าว กรโอบองโน้มน้าวแนบเนื้อเรียงรม ทั้งสามคนกอดกันกลมเลยครับนี่กอดกอดก็คือมือมือเนาะโอบององโอบตัวนะครับโน้มน้าวแนบเนื้อเอาเนื้อมาแนบกันนะครับ เรียงรมรมก็มีความสุขอะมาแบบนี้เรียงรมคือมีรมยะกับความสุขนะ เชยชมชูปากป้อนแสนอมฤตรสค่อนสวัสดิ์เคล้ากลึงสมร เชยชมชูชูแปลว่าคนรักนะครับปากป้อนคือปากป้อนน้ำลายใส่กันนะครับแสนอมฤตน้ำอมฤตคือน้ำเออน้ำพิเศษอะใครกินแล้วไม่ตายนะครับถ้าใครเคยดูตำนาน น้ำอมฤตเนาะจะรู้เลยว่าไอ้อะไรนะ หน้าประการหน้าไอ้ ที่ โดนตัดคอไปนะแต่ใครที่โดนน้ำอมฤตนะจะไม่เป็นไรนะครับเกิดจากการกวนเกษียรสมุทรเนาะ ก็ได้น้ำพิเศษมาพวกเทวดาได้กินพวกยักษ์ไม่ได้กินนะครับพิธีกวนเกษียรสมุทรเดี๋ยวผมค่อยเล่าอีกทีหนึ่งนะ แสนอมฤตรสค่อนเหมือนน้ำอมฤตเลยนะครับ แลกน้ำลายกันนี่นะสวัสดเคล้ากลึงสมรเหมือน มันเป็นความเขาคลึงกันอยู่นะครับทั้งจูบทั้งแลกน้ำลายกันอยู่ กรเกี้ยวกรกอดเนื้อ กรเกี้ยวกันด้วยกอดกันด้วยนะครับจับจับมือกอดกันอยู่นะครับเนื้อแนบเนื้อโอเนื้อ ก็คือ แนบกันเลยนะครับกอดกันเลยอ่อนเนื้อเอาใจนะครับก็คือ เขาคลึงกันอยู่นะครับพระตราใสใหม่มาอ่าใหม่มาคือใหม่ใหม่ ใหม่สดใสอ่ะนะครับใหม่มากนะครับ พักตาใสใหม่มากคือหน้าสดใสนะครับ หน้าแนบหน้าโอหน้านะครับหน้าหน้าแนบกันนะหน้าแนบกันเลยนะครับ หนุ่มเน่า สรสมก็คือหนุ่มหนุ่ม หนุ่มหนุ่มเน่าสรสมมันหมายความว่า อ่าก็คือวัยหนุ่มสาวนะครับ สรสมสะสมเนี่ยสะสมหรือสรสมเนี่ยก็คือ ความเป็น ใหม่อะนะครับความใหม่ความเป็นหนุ่มสาวทั้งหลายเนี่ยมันคือเหมือนหนุ่มสาวที่หน้าใสสดใสนี่นะครับ เออก็คือเอาหน้านี่แนบกันเลยนะหน้าแนบหน้านะครับไล่แต่ละเนาะ ก่อนเกี้ยวกรนะครับมือเกี้ยวกันหน้าแนบ นมแนบนมนิ่มน้องเออนมแนบกันอีกนะครับ ท้องแนบท้องโอท้องอ่อนท้องทวนสมองนวลอาสวงสมรนะครับ นมแนบนมนิ่มน้อง แน่นขนาดไหนอะ ท้องแนบท้องโอท้องอ่อนท้องสวงสมร คนนี้นะครับ เออพระลอคงแนบทั้ง ทั้งสี่ไม่ได้ <laughs> ทั้งทั้งสองคนไม่ได้คนแรกคือพระเพื่อนนะครับให้พี่ก่อนนะคนแรกที่พระลอจัดคือพระเพื่อนนะครับตอนนี้คิดถึงหน้าพระเพื่อนหน้าแนบกันมือเกี่ยวกันหน้าแนบกันนะครับนมแนบท้องแนบท้องแล้วนะครับอ่อนท้องทรวงสมรนะครับอ่อนท้องทรวงสมรก็คือ เหมือนท้องน้อยแล้วนะครับหน้าอกนะครับของสาวน้อยนะครับ สมเสน่ห์อ่อนใหม่มั่วใหม่คือมั่วมั่วคืออ่า คือใหม่อ่ะใหม่สดใสนะครับหนุ่มใหม่มั่วนะ สมเสน่ห์อ่อนใหม่มั่ว กลั้วรสกลั้วกลิ่นกลั้วกะเลดกลั้วสงสารก็คือได้เจอได้ ได้สาว ได้คนใหม่อ่ะหมายความว่า วัยรุ่นน่ะนะครับกลั้วรสกลั้วกลิ่นกลั้วคือได้กลิ่นของ ความความวัยหนุ่มวัยสาวมันมันกลิ่นปะทะกันนะครับกะเลดกลั้วสงสารก็คือมันเป็นเรื่องปกตินะเรื่องกิเลสทั้งหลายที่มันอยู่ในวัฏสงสารโลกใบนี้นะครับ บุษบาบานคลี่คล้อย สร้อยและสร้อยและสร้อยซ้อนสร้อยเสียดสร้อยสสีบุษบาบาน อันนี้จินตนาการนะครับบุษบา คือดอกไม้ดอกไม้เป็นสัญลักษณ์ของผู้หญิงอ่าเวลาเราไปฉี่ผู้หญิงไปฉี่ก็จะบอกไป ไปไปเด็ดดอกไม้ประมาณนี้เนาะบุษบาบานคลี่คล้อย อืมสร้อยและสร้อยซ้อนสร้อยสร้อย ในที่นี้นะครับอ่าผมตีความเลยเนาะอ่าความหมายของคำว่าสร้อยนี่มันเหมือนแผงคอนกนะครับก็คือมีขนขนรอบคอรอบอะไรประมาณนี้เนาะก็ก็เป็นขนภาษาอีสานเรียกขนบัวอะไรประมาณนี้นะครับขนเล็กๆนะครับสาวน้อยนะครับ สร้อยและสร้อยซ้อนสร้อยเสียดสร้อยเสียสีนะครับ สาวน้อยๆมีมีขนน้อยๆประมาณนี้นะครับอยู่ในสร้อย สาวน้อยๆนะครับสสีของน้องเพื่อนนะครับ ภุมมาลีคลึงคู่เคล้าภูมิมาลีคือหมายความหมายถึงแมลงภู่ผึ้งอะแมลงภู่นะครับแมลงภู่เป็นสัญลักษณ์ของเพศชายเพราะมันชอบไปตอมดอกไม้นะครับคลึงนะคลึงคู่เคล้านะครับ กลางกมลยันยาวกลางกมลนะครับกมลที่นี่คืออ่ามันหมายถึงดอกบัวได้ด้วยนะครับหรือหมายถึงตัวดอกไม้ได้ด้วยนะครับกลางกมลก็คือกลางดอกไม้ยันเย้าคือหยอกล้อนะครับยั่วร้องขานกัน มีเสียงออกมานะครับอ่า สงสะสวรรค์ไปเพียงสะพระนุษเนื้อเกลี้ยงอาบโอ้เอาใจ อ่าเห็นนะ สงสวะสง สะสวรรค์ไปเพียงสะพนุษเนื้อเกลี้ยงนะครับโอ้เกลี้ยงเลยนะครับโอ้ สาวสาวเกิด ขึ้นใหม่นะครับสาวขึ้นใหม่ไม่ค่อยมีอะไรนะครับสะอาดสะอาดสะอ้านนะครับอาบโอ้เอาใจนะครับ คือลงไปเล่นในสระของ เอ่อเพื่อนนะตอนนี้นะสระพนุษเนื้อเกลี้ยงแบบโอ้เนื้อเกลี้ยงละมุนนะครับอาบโอ้เอาใจแสนสนุกในสระน้อง ปลาชื่นชมเต้นต้องดอกไม้บัวบาน ตอนนี้ ปลาของพระลอนะครับ ลงไปเล่นในสระของ อดอกสระดอกบัวของพระเพื่อนนะ โอ้สนุกเลยนะครับตระการฝั่งสระแก้ว โอ้ตระการฝั่งสระแก้วนะครับริมฝั่งของ พระเพื่อนเนี่ยนะครับฝั่งสระน้อยของพระเพื่อนเนี่ย หมดเผ้าผงผ่องแผ้วโคฟ้าหรือปูน คือแบบ มันมันสะอาดจังมันโอ้โหมันไม่ธรรมดานะครับเป็นโคกฟ้าเลยนะครับโคกฟ้าก็คือเป็นมันมัน มันสวยงามนะครับเออเหมือนกับสวงเหมือนสวรรค์เลยนะครับนี่ สระนี่สระสวรรค์เลยนะครับสะอาดสะอ้านนะครับ บุญมีมาจึงได้ชมเต้าทองน้องไทยพี่เอ้ยวันชมหนึ่งราโอ้พี่มีบุญนะจึงได้มาชมเต้าทองของน้องเนี่ย ขอชมอีกสักทีหน่อยเถอะอะไรประมาณนี้นะครับวันชมหนึ่งราขอชมอีกสักทีหน่อยเถอะนะนี่คือพระรอพระลอนะครับ กำลัง จัดอยู่กับพระเพื่อนเนาะ อ่าต่อนะครับ พอ พระเพื่อนสมสมรแล้วอ่าพระเพื่อนสมสมรแล้วรอราชเชยชมแก้วแก่นไทยแพงทองเพราะได้พระเพื่อนเสร็จนะครับพระลอยังไม่เรียบร้อยเนาะพระลอก็มาจัด พระแพงต่อนะครับต่อไปก็จะเป็น บทอัศจรรย์ระหว่างพระลอกับพระแพงต่อเลยนะครับมาดูต่อเลยนะ พระลอนะครับ ละบองบันหลากเล่นบ่เหนื่อยบ่ได้เว้นเพิ่มชู้ชมสมร โอ้ละบองก็คือลองลองอีกนะครับหลากเล่นก็คือหลาย หลากแปลว่าหลายนะเล่นคือเล่นหลากหลายท่าเลยนะครับ บ่เหนื่อยบ่ได้เว้นเออไม่เหนื่อยเลยไม่หยุดเลยนะครับเพิ่มชู้ชมสมร ยิ่งอะไรอะเล่นคนที่สองเนี่ยไม่เหนื่อยนะเพิ่มชู้ชมสมรคือเพิ่มชู้ขึ้นอีกคนหนึ่งที่จะได้ชมผู้หญิงอีกคนหนึ่งได้ได้จัดผู้หญิงอีกคนหนึ่งอะไม่เหนื่อยเลยบ่เหนื่อยไม่ได้เว้นเลยนะครับดุจอัสดรหื่นห้า เหมือนม้า ที่กำลังหื่นนะ ห้าตัวนะครับ ม้ามันหื่นแค่ไหนถ้าใครไปดูดูคลิปแบบเวลาเขาจะผสมพันธุ์ม้านะครับม้ามันจะปลูก พลังมันเยอะมากนะครับต้อง เอ่อคนแทบจะจับไม่ได้เลยนะครับเวลามันขึ้นนะครับ แรงเร่งเริงฤทธิ์กล้าเร่งเร้าเรือเยานะครับแรงเร่งเริงฤทธิ์กล้าคือเหมือนม้าห้าตัวที่มันกำลังตกมันหื่นอ่ะมันกำลังถึงฤดูผสมพันธุ์ของมันมันอยากผสมพันธุ์มากนะ แรงเยอะมากนะครับเร่งเร้าเรือเยาไม่สนใจเด็กว่าเป็นเด็กด้วยนะครับ ไม่สนใจว่าพระเพื่อนพระแพงเป็นเด็กครับตอนนี้พระแพง เป็นเด็กดุจสารเมามันบ้างาไล่แทงงวงคว้าอยู่เคล้าคลุกเอาดุจสารสารแปลว่าช้างครับ เมามันบ้าก็คือตกมันครับเวลาเขาเปรียบโอ้โหมึงเนี่ย มึงช้างตกมันนะชัดมึง เอางาไล่แทงเลยนะครับไล่แทงงวง งาไล่แทงงวงคว้านะครับทั้งแทงทั้งคว้านะครับ ยากอ่าอยู่เคล้าคลุกเอาคือฟัดอย่างเดียวนะครับแบบรุนแรงมากเลยนะครับเหมือนช้างตกมันเหมือนม้าหื่นห้าตัวนะครับขนาดได้ ครั้งที่สองกับพระแพงนะ ปะโลมเล้าอ่อนไทยแก้วพี่เอ๋ยเรียมได้ยากด้วยเยาวมาน ขณะที่จัดกันอยู่เนี่ยโอ้เล้าประโลมไปด้วย แก้วพี่เอ๋ยเรียมได้ยากด้วยเยาวมานกว่าพี่ไม่ได้จัด เด็กสาวแบบเนี้ยยากแล้วไม่ไม่ได้มานานเลยอย่างนี้นะครับโอ้ยากด้วยเยาวมานนะครับ เอ็นดูวานอย่าพร้องเชิญพระนุชนิ่มน้องอดพี่ไว้เอาบุญก่อนเทินนะครับ อ่า ก็ พระลอนะครับบอกเอ็นดูวานอย่าพร้องอย่าเพิ่ง เอ่ออย่าเพิ่งไปนั่นเลยนะอย่าเพิ่งไปหยุดนะ อ่าบ้านเอ็นดูวานอย่าพร้องคืออย่าอย่าว่าพี่เลยนะเชิญพนุษนิ่มน้องอดพี่ไว้เอาบุญก่อนเทินทนพี่ไว้หน่อยนะครับเอาบุญหน่อยให้พี่จัดหนักๆหน่อยอย่างนี้นะครับ <laughs> พระลอบอกนะครับอดพี่ไว้เอาบุญก่อนเทินนะครับเห็นไหมครับพระลอนี่ไม่ธรรมดาเลยนะครับ นี่ ทีนี้มาดูต่อนะพระพระแพงต่อนะครับ ตอนนี้จะเป็นลักษณะของโครงสี่สุภาพต่อนะครับอันแรกๆจะเป็นโครงสองนะ บ่อมลายสมรเร่งเร้าฤทธิรงค์สองอ่อนระทวยองค์ละห้อยความรักดุจทิพย์สงโสชื่น บัดชื่นบัดเศร้าส้อยส่างส้อยสดใสอ่า มาพอ เร่งจนหมดแรงแล้วนะครับสองอ่อนระทวยองค์ละห้อยคือทั้งสองสองสาวนะครับ หมดแรงเลยอ่อนระทวยเลยความรักดุจทิพย์สงสดชื่นก็คือมีความสุขนะครับดุจน้ำทิพย์มาประโลมใจเลยนะ บัดชื่นบัดเศร้าส้อยสางส้อยสดใสมีทั้งแบบทั้งสดชื่นนะครับบางทีก็เศร้าบางทีก็ มีความสุขสดใสขึ้นมาแบบสาวน้อยเนาะตกใจอยู่ทำยังไงดีเนาะเพิ่งเจอผู้ชายครั้งแรกอย่างนี้นะครับ ก็ ต่อนะครับสะเทือนฟ้าฟื้นลั่นสวงสวรรค์พื้นแผ่นดินแดยันหย่อนไส้สาครคลื่นอึงอันนบเฟื่องฟองนาแลทั่วทิศไม้ไล่โยกเหยือกอัศจรรย์คือจัดพระเพื่อนพระแพงทั้งสองตัวอ่อนไปเลยนะครับสะเทือนฟ้าเลื่อนลั่นเลยโอ้โหสวงสวรรค์กันได้ยินไปทั่วหมดเลยนะครับแต่เอากันอยู่บนพื้นดินแต่ได้ยินทั่วสวงสวรรค์นะพื้นแผ่นดินแดยันหย่อนไส้คือแผ่นดินสะเทือนเลยนะครับ สาครคลื่นอึงอันนบเฟื่องฟองนาคือสาครคือน้ำนะครับคลื่นเกิดเป็นคลื่นน้ำนะครับฟองน้ำกระจายเลยนะครับและทั่วทิศไม้ไล่โยกเยืองอัศจรรย์คือต้นไม้นี่สั่นไหวไปทั่วทุกทิศนะครับโอ้ขยับไปมานะครับโอ้ แรงขนาดไหนที่ดูความเปรียบนะครับขุนศรีคลึงคู่เขาสาวสี เหมือนกับพญาราชสีห์เนี่ยจัดกับนางราชสีห์อยู่นะครับสิงโตจัดกันอยู่นะ สารแนบนางคชลีลาดลาดเล่นเหมือนช้างกำลังจัดกันอยู่สายทองย่องยงกรีทาชื่นชมนาเหมือนกวางกำลังจัดกันอยู่กระต่ายกระแตเต้นตอบเต้าสมสมรก็เหมือนกระต่ายกำลังจัดกันอยู่อะไรอย่างนี้นะครับ ทินกรก่ายเกี้ยวเมียงบัวบัวบ่อบานหุบกลัวผู้ย้ำภูมิรีพมรมัวเมาซาบัวนา ซอนนอกในกลีบกล้ำกลิ่นกลั้วเกสรก็คือ อ่าเป็นเป็นความเปรียบเนาะ ตอนนี้ก็แมลงภู่นะครับบานหุบกลัวผู้ย้ำ คือ ดอกไม้ของนางนะครับ บัวบ่อบานหุบกลัวผู้ย้ำเนี่ยผมเปรียบเทียบแบบไม่ธรรมดาเลยนะครับ ทินกรกรก่ายเกี้ยวเมียงบัวเนี่ย คือ ทินกรก็เปรียบเป็นพระลอนะเป็นพระอาทิตย์เป็นเป็นผู้ทรงศักดิ์เนาะก็ กอดทั้งสองคนนะครับแล้วก็มองมาว่าจัดกันแล้วจัดเสร็จแล้วนะมองไปที่ ดอกบัวของน้องนะครับของทั้งสอง ของพระแพงนะตอนนี้พระแพง บัวบ่อบานหุบกลัวผู้ย้ำ เออนางไม่กล้าเลยนะครับ <laughs> นางไม่กล้าที่จะ เปิดเลยนะครับเปิดบัวนะครับ เพราะอะไรเพราะกลัว ผู้ย้ำกลัวแมลงภู่ของพระลอไปเอาอีกรอบนะครับภูมิมารีพมรมัวมอซาบัวนาหรือว่าตอนนี้ ตัวแมลงภู่นะกำลังเมานะครับกำลังหมดมันเขาเรียกว่าอะไร เมาซาบบัวนาซึมซาบหลง หลงอยู่ใน ตัวบัวอยู่นะครับหลงอยู่ใน น้องน้อยอยู่อย่างนี้นะครับ ซอนซอกในกลีบกล้ำกลิ่นกลั้วเกสรยังอยู่ข้างในอยู่นะครับยังอยู่ข้างในอยู่เลยนะครับยังยังเล่นอยู่ในนั้นเลย ยัง <laughs> คือกลัวกลัวแรงนะครับ บอกคลาใครน้อยหนึ่งลือหยุดอยู่นา ยังไข้ปรองปฏิยุทธไปมวย ปราณีดอกบัวปุดบ่อชื่นชมนาหุบอยู่บ่อบานด้วยดอกสร้อยสัตบัน เออโหไม่ธรรมดามาก เออ ขณะที่ บัวบ่อบานหุบกลัวผู้ยำนี่ก็คือทั้งกลัวนะ กอดไว้นะครับ แต่ว่าบัวนั้นก็ยังซอนนอกในกลีบกล้ำกลิ่นกลั้วเกสร คือคือ เออเมื่อกี้มันมันซอนนอกในกลีบกล้ำกลิ่นกลั้วเกสรคืออยู่ใกล้ๆอยู่อยู่ในนอกของดอกบัวนะครับ บอกคลาใครน้อยหนึ่งเลยหยุดอยู่นะไม่หยุดสักครั้งเลยนะครับ ยังใคร่ปองปฏิยุทธ์ไปมวย คือพระลอนี่ไม่หยุดเลยนะครับ ยังปองปฏิยุทธ์คือยังจะทำศึกอยู่ตลอดไม่ยอมไม่ยอมตายนะไปมวยไม่ตายนะครับ ใคร่ปองปฏิยุทธ์คืออยากทำศึกอยู่ไม่ยอมหยุดเลยนะครับปราณีดอกบัวปุดบ่ชื่นชมนา ปราณีดอกบัวปุด สงสารดอกบัวหน่อยบ่ชื่นชมนานะครับก็เลยสงสารดอกบัวเนี่ยก็เลยไม่ไม่ไม่จัดอีกหน่อยนะครับหุบอยู่บ่บานด้วยดอกสร้อยสัตบันนะครับก็หุบอยู่นะครับไม่บานแล้วนะครับนี่ หมายความว่า คือต้องต้องรักษานางไว้หน่อยนะครับประมาณนี้นะครับ นะครับ หลังจากนั้นเออพอ นาง พระแพง ต้องบอกให้พระลอนี่หยุดนะฮะป้านี้ดอกบัวผุดบ่ชื่นชมนานะครับไม่ไม่ได้บอกนะแต่พระลอก็หยุดสงสารนะหุบอยู่บ่บานด้วยดอกสร้อยสัตบันคือ หุบไม่บานแล้วไม่ไม่ไม่อยากสู้แล้วนะครับเหนื่อยนะครับแต่สุดท้ายก็ไปไปอาบน้ำอยู่ใน อ่างทองคำด้วยกันแล้วก็ไปพักผ่อนนอนหลับด้วยกันนะครับทั้งสี่สามกษัตริย์ นะวันเดียวนะครับจาก พระลอนี่สังเกตนะครับพระลอไม่ธรรมดานะครับ เห็นไหมครับว่าเรื่องนี้ โหมันสุดแซ่บสุดซีดจริงๆนะครับลองอ่านดูนะครับแล้วจินตนาการตามนะครับเรื่องนี้ลอง ทุกคนอยากให้ทุกคนไปอ่านแล้วถ้าใครแปลไม่ออกนะเปิดลองเปิดพจนานุกรมออนไลน์ดูก็ได้นะครับมันแปลว่าอะไรแปลว่าอะไรแล้วก็ แล้วก็จิ้นตามนะครับจินตนาการตามแล้วจะสนุกไปกับเรื่องนะครับวรรณคดีไทยนะครับเราอย่าคิดว่ามันเป็นเรื่อง โอ้ต้องอนุรักษ์นิยมอะไรเงี้ยเราลองมาอ่านนี้ดูสิครับสนุกจะตายครับวรรณคดีไทยไม่ใช่เรื่องน่าเบื่อครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ